<laughs> ได้ สวัสดีครับพี่น้อง ได้เลขได้บอกกันนะเด้อใกล้ฮอดมือแล้วเด้อ เพราะแม่นเท่าไหร่แล้วเนี่ยสิบสิบสิบสองเดียว
เขาบ่ได้ผมก็ได้มองดีเด้อ
โอ้โห เรียกเรียมเรียกหลายยังดีคนนั้น <laughs> โอ้ปั่นเขาวงกตพี่น้องนะ หมองนอน นอนแต่ละมือ ไม่แต่หมองดีๆ อันนี้ทุกระบบกะเรียบร้อยไปแล้วครับหกโมงตรงฮะ รถจอดอยู่เนี่ยหลังเม้นท์น่ะ เอาเอาค้านขึ้นก็จบแล้วครับ วาดว่าแล้วว่ะ ก็แปลกใจอยู่ว่าเอ๊ะคันว่า เป็น ของขุดไม้ต้นไม้คือไงเด้มันต้องขุดมาเกิน ห้าสิบหกสิบปีแม่วะ ที่ใดได้เพิ่นว่าเป็น ของโบราณครับ คนสมัยก่อนเพิ่นคือเก่งเด้วะ ครับแม่ได้ยังกินครับ เดี๋ยว หักกะเลี้ยวงานแม่จากน้อยพุ่นละครับ อาบน้ำอาบท่าแล้วพุ่นละ อ๋อหม่องนอนคนไว้ครับ อันนี้ อ๋อได้ฟีลดีนะเนี่ย ครับ อ๋อสายมันน้อยพุ่นเตี่ย
ไม่ไม่รถก็ตำ
เอา
ตำสายนี่ขาดแปลงแปลงหน้า
อ๋อ สำรวจให้พี่น้องเบิ่งก่อนว่าอ๋อจะเป็นประมาณนี้ครับ ลักษณะ ยามคนเข้ามาพามาถ่ายให้เบิ่งพี่น้องอยู่ป๊าดหลายปานนั้นติกว้างๆอันนี้ ยังเต็ม แนวอยู่แนวกินพี่น้องก็เรียบร้อยแล้วครับ ห้องน้ำมันมีหม่องเดียวแค่นี้เดียว
แม่น
เฮ้ย
ไปน้ำกัน บาบานี่ไปมุกดาหารนี่ไปมุกแห่งไปมุกสด
อืม อืมกินหลายครับ โอ้เป็นตาแซ่บ ห้องน้ำมีแต่ทางเข้าวัดเด้อพี่น้องเด้อ ทางเก็บบัตรเด้อ เบิ่งกันไว้ดีๆครับ
สวัสดีครับท่าน
อืม มาพอกันอีกแล้ว
อยากยังบอกกู
อืม อืมครับพี่น้อง อืม แปลกทุกอย่างครับมื้อนี้ฮ้านมีก็ตั้งบ่ตรงครับ เพราะว่าถ้าเลือก หม้องตรงก็ได้อยู่หน้าเวทีห่างจากเวทีบ่เกินสิบ สามสิบสี่เมตรก็เลย ตั้งแยกออกมาพี้ครับ ครับบอส
สวัสดีครับเอ๋
ไอ้ครับสวัสดีครับ ไอ้ที่เอาเบอร์ไอ้บอสโทรหาน่ะ บอสโทรหาบางบ่ายโมงบ่ายสองอ่ะอีตังฮานมิก
เออ อ๋อ
แกห่วงอยู่ว่าโอ้นอนตื่นอย่างน้อวะ
ครับ
ไว้ถามว่าถ้าตั้งข้างหน้ามันได้สิบเมตรตั้งแต่เขาที่เอาจังใดดี
อ๋อ
ก็เลยเลือกที่ตั้งเยี่ยงที่ดีกว่า
ครับบ่เป็นยากครับบ่ยาก
นั่นวะ
ได้ได้แม่นครับ
ยังพิจารณาเอาเด้อ
ก็ ครับก็ตามสถานที่เออตามสถานที่ครับไอ้
เขาก็ไปตั้งปิดหน้าห้านเลยไหม
เนี่ย
ใจใจผมเนี่ยเออเออเออ เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
นี่ยังกัดวะ
น้องก็ตอบผมยังไม่กล้าครับผม
ใจผมเนี่ยว่า แต่ผมว่าผมว่าเสียไอ้เอามิกลงหันสลารถแล้ว
โอ้
เมืองตั้งหันมิกนะ
อ่า
ที่แรกว่าอยู่ส่วนมากไปนั่งอยู่บันไดกัน
เนาะซื้อเบียร์มาเนาะ
สีขาลั่งเนาะ
เรียบร้อยไปแล้วครับตอนนี้ครับ ขณะใดเสียบไฟแล้วก็ ระบบไฟครับเดี๋ยวนี้เร็วครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ว่าแต่ไฟเข้า on board ปั๊บเรียบร้อยแล้วครับ นั่งเล่นชิลแล้วครับ ตอนนี้ ว่าเพิ่งเสียบไฟข้างนี้ข้างเดียวครับ สถานที่ประมาณนี้ครับพี่น้อง คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ได้แยกย้ายกันไปหาอาบน้ำอาบท่า แต่ครัวคุณโจมันนี่คือบ่ได้ส่งงานนะครับ เพราะว่าบ่มีอ่า วัตถุดิบ ครับผม คลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้กันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ